สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะผู้ปกครอง คุณครูณัฐกิจสุริยวงศานะคะ คุณครูรัตน์นะคะ ค่ะสำหรับในหน่วยนี้นะคะ ทุกคนจะได้เรียนรู้ในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสาร เทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ การสื่อสารก็คือการพูดคุยนะคะ การพูดคุยกัน การสื่อสารมีทั้งสื่อสารทางเดียวและสื่อสารสองทาง สื่อสารสองทางก็คือการสนทนาโต้ตอบ เช่น โทรศัพท์ อีเมล แชท ไลน์ วิทยุสื่อสาร แต่ถ้าเป็นสื่อสารทางเดียว ก็เช่นจดหมายนะคะ โทรโข่งอย่างเงี้ยถือว่าเป็นสื่อสารทางเดียวนะคะ ในหน่วยนี้คุณครูรัฐพาเด็กๆได้ไปการได้ทำการเรียนรู้หลายๆเรื่องและมีการทดลองหลายๆอย่าง เด็กๆไปเรียนรู้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะครูรัตนะคะ หน่วยนี้เราจะเรียนหน่วย เทคโนโลยีและการสื่อสาร การสื่อสารเด็กๆรู้ไหมคืออะไรก็คือการพูดคุยกันนี่แหละค่ะ การพูดคุย แต่ทีนี้ถ้าเรา จะพูดคุยในระยะไกลขึ้น เราก็ต้องมีเครื่องมือในการสื่อสาร เครื่องมือในการสื่อสารมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวคุณครูรัตจะมาแนะนำตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลุกขึ้นมาหยิบเครื่องมือในการสื่อสารที่เด็กๆชอบคนละ1ชิ้นค่ะ ลุกมาทีละคนนะคะ เมื่อเพื่อนกลับไปนั่งที่แล้ว เด็กคนต่อไปถึงจะลุกขึ้นมาหยิบได้นะคะ ค่ะ คนแรกใครคะ ค่ะ น้องแป้งเชิญค่ะ
โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ ใครคะ รอเพื่อนนั่งก่อน เราลุกขึ้นมาหยิบนะคะ ค่ะ คนต่อไปค่ะ ใครคะ เอ๊ะ ยกพร้อมกัน2คน จะเป็นใครก่อนดีนะ เพื่อนลองหันไปปรึกษากันสิคะ ว่า จะใครก่อนดี ใครจะเสียสละให้ใครก่อนคะ น้องนุชเสียสละให้น้องวันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆหยิบเครื่องมือสื่อสารมาแล้ว คุณครูรัตมีเรื่องดีใจมากเลย ที่วันนี้เด็กๆปฏิบัติตามข้อตกลงของคุณครูรัตได้คือ การมาหยิบของไม่แย่งกัน และเมื่อเพื่อนไปนั่งแล้วถึงจะลุกขึ้นมาได้ ปฏิบัติตามข้อตกลงได้ถูกต้องนะคะ คุณครูรัตให้ดาวแล้วนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูเครื่องมือในการสื่อสารกัน ชนิดแรกเลย คุณครูรัตขอ น้องแป้นค่ะ น้องแป้นออกมาข้างหน้าค่ะ ถือมาด้วยค่ะ ค่ะ น้องแป้นคิดว่าของน้องแป้นคืออะไรคะเนี่ย น้องแป้นรู้จักไหม
อันนี้วิทยุค่ะ
วิทยุ
ใช่
เอ๊ะ วิทยุ แล้วมันเป็นยังไงเอ่ย
มันฟังเพลงได้ค่ะ ฟังข่าวได้
อ๋อ มันฟังเพลงฟังข่าวได้นะคะ ค่ะ ถูกต้องมากเพื่อนๆตบมือให้น้องแป้นหน่อยค่ะ ค่ะ อันนี้ เราเรียกว่า วิทยุ นะคะ วิทยุนะคะ เป็นเครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งที่เมื่อก่อนเราจำเป็นต้องใช้อันนี้ เพราะ มันเป็นเครื่องมือสื่อสารชนิดเดียวที่มีที่เขาเรียกว่า จะมี อะไรนะ พิธีกรหรือดีเจที่จัด ก็จะมีคลื่นเสียงหลายๆคลื่นนะคะ เป็นการสื่อสารที่ สมัยนี้ไม่ค่อยได้นิยมกันแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องแป้นเอาไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะ
ค่ะ
เก็บไปที่เดิมเลยค่ะแล้วน้องแป้นกลับไปนั่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะต่อไป เชิญน้องวันค่ะ ของน้องวันคืออะไรคะ
โทรศัพท์ บ้านค่ะ
โทรศัพท์ บ้าน เอ๊ะ ไหนลองให้เพื่อนๆดูซิ มันมีอะไรบ้างเอ่ยในโทรศัพท์นี้ มีอะไรบ้างคะน้องวัน
มีตัวเลขค่ะ
ตัวเลข
ก็มีที่ใส่เหรียญ5 บาทลงไปค่ะ
ที่ใส่ที่หยอดเหรียญ
ที่หยอด
แล้วก็มีอะไรคะ
ก็มี หูฟังค่ะ
มีหูฟัง อันนี้เราเรียกว่าโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์เราจะใช้ที่บ้านหรือที่ทำงานเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า นะคะเราจะมีการหยอดเหรียญเวลาเด็กๆจะโทรเด็กๆต้องหยอดเหรียญลงไป แล้วเด็กๆถึงกดหมายเลขโทรศัพท์ นะกดหมายเลขโทรศัพท์ เมื่อกดแล้วเราก็รอรับสาย นะคะทางปลายสายที่อยู่ไกลแสนไกลก็จะ ได้ยินเสียงเรานะคะนี่เป็นโทรศัพท์นะคะอันนี้เป็นการสื่อสารในระยะไกล ได้นะคะ ขอบคุณนะคะน้องวัน เก็บไว้เลยค่ะ ต่อไปน้องนุชค่ะ ของน้องนุช น้องนุชรู้ไหมเขาเรียกอะไร
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเลยเด็กๆรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก อันนี้เราเรียกว่าโทรโข่ง โทรโข่งก็จะเป็นการ ประกาศหรือเป็นการพูดคุยในระยะที่ใกล้ที่พอจะได้ยินเสียง น้องนุชลองพูดสิคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เพื่อนๆได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่
ได้ยินค่
อันนี้
ะ
ะ
จะเป็นการสื่อสารในระยะใกล้ของโทรโข่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องของโทรโข่งแต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องโทรโข่งเราจะมีการสื่อสารอีกหนึ่งชนิดเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก่อนนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะน้องนุชสวัสดีค่ะ ค่ะน้องแป้งค่ะ ของน้องแป้งคืออะไรคะลูก
โทรศัพท์มือถือค่ะ
โทรศัพท์มือถือ เอ๊ะ โทรไปไหนดีนะ
โทรไปหาพ่อกับแม่ค่ะ
เด็ก เด็กๆเคยเล่นไหม
เคยค่ะ
เคยค่ะ
เด็กๆส่วนใหญ่เด็กๆเล่นอะไรกันลูก
เกมค่ะ
เล่นเกมโทรไปหาพ่อกับแม่ไหนลองเปิดให้คุณครูดูซิเปิดยังไง
นี่ค่ะเปิดอย่างนี้
เอาส่องให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ
เปิดอย่างนี้ค่ะ
อ่า
เลื่อน แล้วก็
อ่า
รหัสแม่บอกรหัสไว้ค่ะ
อืม
ดู YouTube
นี่ค่ะ
โอ
แล้วก็โทรหาแม่เบอร์นี้เลยค่ะ
้ อ๋อมีเบอร์แม่ด้วย
นี่ค่ะ
โอ้รู้จักเบอร์แม่ไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักนะเด็กๆต้องรู้จักเบอร์ของแม่นะคะลูก อันนี้เป็นการเป็นโทรศัพท์ไร้สาย เป็นโทรศัพท์สมัยใหม่สมัยปัจจุบันเลย นะไม่ว่าเราจะอยู่มุมใดของประเทศไทยเราก็โทรหากันได้ อย่างเช่นน้องแป้งไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วโทรกลับมาหาครูรัฐได้ ครูรัฐอยู่เมืองกาญอยากจะไปโทรหา คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่สุราษฎร์ครูรัฐก็ใช้โทรศัพท์ได้ เดี๋ยวนี้การโทรศัพท์ก็สามารถเห็นหน้ากันได้แล้วอันนี้คือการสื่อสาร ประเภทหนึ่งนะคะที่ทันสมัยค่ะเอากลับไปไว้ที่เดิมนะคะ ค่ะเมื่อสักครู่ครูรัฐบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเรียนรู้เรื่องของโทรโข่งกัน นะคะ คุณครูรัฐให้เด็กๆมอง ดู น้องแป้งลองจับดูสิคะว่าโทรโข่งรูปร่างลักษณะพื้นผิวเป็นอย่างไร
มีลักษณะใหญ่ค่ะแล้วก็เป็นเหมือนวงรียาวๆค่ะ
พื้นผิวเป็นยังไงคะลูก
พื้นผิวเนียนค่ะ
เนียน แล้วสีละลูกมีกี่สี
มี หนึ่งสองสาม สี่ค่ะ
ไหนสีทำยังไงคะลูก
สี่ สี่ค่ะ
สี เก่งมากมีสีอะไรบ้างอ่ะเด็กๆอ่ะเด็กๆช่วยกันตอบค่ะมีสีอะไรบ้างคะ
มีสี
สีแดง
สีเหลือง
สีเหลือง สีดำ อันนี้สี
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
อันนี้สีอะไรลูก
สี
สีครีม
สีครีมอ่ะขอบคุณมากค่ะน้องแป้งค่ะพื้นผิวมันจะแข็ง มันจะลื่นๆมันๆนะคะบางที่ก็จะมีขรุขระ นะคะเป็นรอยนะคะนี่คือลักษณะของโทรโข่งแล้วรูปร่างเมื่อกี้น้องแป้งบอกว่ามันเหมือนวงรีตรงไหนคะเหมือนวงรี
วงรีค่ะ ตรงหัวนี่ค่ะอย่างเงี้ย
อ๋อตรงนี้เหมือนวงรี นะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าโทรโข่งคือรูปทรงอะไร โทรโข่งคือรูปทรงกลวย โทรโข่งคือรูปทรงกลวยนะคะโทรโข่งคือรูปทรงกลวย นะคะ ขนาดมีหลายขนาด อันนี้ที่คุณครูรัฐมาให้เด็กๆดูเป็นขนาดใหญ่ นะคะเป็นรูปทรงกลวยขนาดใหญ่ นะคะ เดี๋ยวคุณครูรัฐ จะมีงานให้เด็กๆทำ เด็กๆดูนะคะ นี่คือโทรโข่งนะ เด็กๆดูนะคะลูก คุณครูรัฐมีใบงานให้เด็กๆทำคือให้เด็กๆวาดรูปโทรโข่ง แล้วส่งให้คุณครู นะคะส่งให้คุณครูประจำชั้น นะคะเด็กๆทำอะไรนะคะลูก
วาดรูปโทรโข่งค่ะ
วาดรูปโทรโข่งนะคะค่ะวันนี้คุณครูรัฐก็มาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วชนิดของเครื่องมือการสื่อสาร และก็เรียนรู้เรื่องโทรโข่ง เดี๋ยวต่อไปคุณครูรัฐจะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ โทรศัพท์นะคะค่ะถ้ายังไงวันนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ